สำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีรณรงค์เชิญชวนให้ผู้ที่สนใจเข้าร่วมประมูลป้ายทะเบียนเลขสวย เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 14 พฤศจิกายน นางกนกเนตร เนตรน้อย ขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีได้นำทีมผู้บริหารหัวหน้าแผนกพนักงานขนส่งออกรณรงค์เชิญชวนผู้ที่สนใจเข้าร่วมการประมูลป้ายทะเบียนเลขสวยที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 21 พฤศจิกายนนี้ ในกิจกรรมครั้งนี้ขนส่งจังหวัดได้นำทีมผู้บริหารหัวหน้าแผนกและพนักงานขนส่ง แห่งที่ 1 แห่งที่ 2 สำนักงานสาขาเดชอุดมและสาขาเขมราชเข้าร่วมรณรงค์เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนที่สนใจเข้าร่วมประมูลป้ายทะเบียนเลขสวยแบบ New Normal Option เป็นการประมูลทางอินเทอร์เน็ต 100% ครั้งแรกของจังหวัดอุบลราชธานีสำหรับรถเก๋งรถกระบะ 4 ประตูในหมวดอักษรขอไข่กอไก่อันมีความหมายมงคลว่าขับรถเลขสวยก้าวหน้าร่ำรวย ขบวนแห่ครั้งนี้เริ่มต้นที่สำนักงานขนส่งแห่งที่ 1 ตัดเข้าสู่ถนนแจ้งสนิทแวะสักการะบูชาศาลหลักเมืองและเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่สนใจเข้าร่วมการประมูลป้ายทะเบียนเลขสวยในหมวดขอไข่กอไก่ขับรถเลขสวยก้าวหน้าร่ำรวยและได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการประมูลพร้อมเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่สนใจเข้าร่วมการประมูลในครั้งนี้ เปิดลงทะเบียนและใส่ราคาประมูลล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันนี้ที่ www.ทะเบียนรถ.com
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีนะคะดิฉันกนกเนตร เนตรน้อยขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของสำนักงานขนส่งนะคะทุกท่านนะคะวันนี้ก็ประกอบไปด้วยหัวหน้าฝ่ายทะเบียนรถนะคะหัวหน้าฝ่ายตรวจสภาพรถหัวหน้าฝ่ายใบอนุญาตขับรถหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปนะคะหัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่งหัวหน้าขนส่งสาขาเดชอุดมและสาขาเขมราชนะคะนำเจ้าหน้าที่นะคะทุกท่านมาพร้อมกันในวันนี้ในวันที่เรามีการจัดขบวนนะคะรถโชว์ก็คือขบวนรถแห่ประชาสัมพันธ์หมายเลขทะเบียนรถเลขสวยนะคะตัวอักษรขอไข่กอไก่นะคะขับรถเลขสวยก้าวหน้าร่ำรวยนะคะซึ่งวันนี้ เป็นการประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะให้ประชาชนทั่วไปในเมืองนะคะของอุบลราชธานีได้รับทราบกันทั่วโดยทั่วนะคะว่าเราจะมีการจัดประมูลเลขทะเบียนรถนะคะเลขสวยนะคะในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปณสำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีนะคะโดยวิธีการ ประมูลผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะคะเราจะไม่มีการประมูลในห้องประมูลเหมือนอย่างทุกครั้งที่ผ่านมานะคะซึ่งตอนนี้เราก็จะมีผู้เข้าร่วมประมูลได้ ลงทะเบียนแล้วก็วางหลักประกันไว้แล้วนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เรามีทั้ง Facebook นะคะ Line Official นะคะ Line ID ที่เราประชาสัมพันธ์ไปโดยทั่วกันแล้วให้ทราบนะคะ ลงทะเบียนวางหลักประกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้มีการประมูล ในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2564 หากสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานี เจ้าหน้าที่ทุกคนให้การต้อนรับนะคะ แล้วก็สามารถที่จะให้รายละเอียดต่างๆนะคะ หากผู้สนใจก็มาร่วมกันเยอะๆ ขับรถเลขสวยก้าวหน้าร่ำรวยนะคะ หมวดขอไข่กอไก่นะคะ แล้วก็ครั้งเดียวครั้งแรกนะคะ ที่เราจะมีการประมูลผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตที่ www.ทะเบียนรถ.com เท่านั้นนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะประชาชนพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีและใกล้เคียงมาร่วมกันประมูลนะคะฮักอุบลนะคะ เราต้องใช้ป้ายทะเบียนอุบลเท่านั้น ขอบคุณมากค่ะ
สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 045 315 345 045 241 294 หรือสายด่วน 1584 อสมทอุบลราชธานีรายงาน